พูดใจว่า
ฮะ
มันเปลี่ยนแค่ตรงเดียวเลย
เอาเปิดหน้าต่างเออเปิดแล้วนะเอาเนี่ยหูดังมึงเนี่ย อ๋อ เปลี่ยนแล้วแค่ เอา หมวกหมึกมันนะ เดี๋ยวไอ้ซีไปเป็นห่วงดอกเป็นห่วงกับนี่ต้องซื้อเรามึงมัน ซื้อแล้วซื้อก็ซื้ออย่างไอ้ที่บอไอ้ที่ยันอย่างก็บำรุงร่างกาย
ไป
เอฟซีกะ วันนี้ป้าโรงเรียนไปหาหมอมามาแล้ว ก็ได้ยาเหมือนเดิม แต่แกคงกินเหล้าแล้วแกคงลืมอ่ะมันถึงจะเป็น เอามันก็บอกกับเพิ่นกะ ดีแล้วเอีย <laughs> ดีแล้ว อัน คอยยังชัวร์แล้วอาบไปเอาเดี๋ยว ไม่รู้เขาได้เข้าตากัน
มันยัง
คนต้องไป
หมอมันยังว่า ถ้านี่ก็ ต้องมาตรวจอีกทีนึง
อ่า
อาจจะเชื้อราเก่าคืนมันว่า
เออแล้วแล้วมันบอกว่าลุงหยุดเหล้าอีกอะ
อืม
<laughs> ลุงห้ามกินเหล้าอีกว่ะมีป่ะ
ว่าลุง ทักบอกว่าตั้งนอกไปแล้วแก้วเลย
แต่ว่ายังห่อนโทรมาถามกะ อันอาแก้ว อันไอ้มึงเป็นจะได้ ก็ดีกะอันตอนนั้นมัน เจ็บลำคออยู่ที่มันก็ดีเดินไปไหนได้ แต่มันดิ้นได้ ว่าพี่ห่อนแข็งแรงแต่โอ้ย
มันไปทำงานอ่ะ
ไปทำไงไปเก็บมัน แข็งแรงแข็งแรงอันมันไหวอันไม่เท่ากับหกสิบปลายละอ้ามนะนะ ผลพอผลยังมาจากการได้อยู่เออดีแต่ โอ้ถ้าน้องแข็งแรงนะมัน นอนี่ต้องหัวต้องไปหา อีหนึ่งห้านติกูมากูยังไปหาหนอ ถ้าแข็งแรงนี่ ต้องนี่ ไอ้ที่ค่ะ แข้งขานี่มันไปไปเดินลุกมันเป็นห่างมัน โอนตาอีก เดี๋ยวหยังก่อนมาเนี่ยแม่รถ
ถ้าว่ามันคำขึ้นไปพังปุ่นนี่จ้ะ
ทางปุ่นจะได้
พังปุ่นทางมันดี
ก็ไม่ใช่เดินข้ามแหมอี
ข้ามมานี่ฮะกะ
โอ้โห ตกขึ้นหุ่งอีกเลย
ตกหนักฝน
อยู่ดีๆเอามีดมาฟันกอกสาร
อืม
ดูหนทางดูหนทางโอ้ยอ่ะ อันนี้ก็เอาออกแล้วเออกูเอากายปุ๊บแล้วมันเด้งออกมาเห็นเนี่ย
หมออย่างมัน กู
ดึงดึงกำลงนะกูว่าน่ะ
กูดึงแล้วอ่ะมันบ่ลง
มันต้องขึ้นมันต้องขึ้นไปฟันเจ้าท่วมกะ
ที่ท่วมหมดนี่มันท่วมที่ไหน อืมมันก็ แย่กันเนี่ย
เดี๋ยวก็หันเฮ็ดหูแมวอยู่ในตู้เย็นมึงแกะแล้วกะ
แข็งอะไร
ไปเอาไหนมาโอ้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 
พวกนี้มันออกพวกนี้
แน่ ตอนเด้
ตอนสุดท้ายไปเลย
ปลากล้วยเห็นกะ
เออ
เออเดี๋ยวฟอกมันก็ย้ำว่าวันนั้น ก็เตฟอมเป็นไอ้หยานี่ว่าเป็นเฮ็ด
มัน ยังมีออกแล้วนะกุ้มได้ไม่พอหลายวันแล้ว
แล้วว่าเฮ็ดโค้ดเอาไหนกูไปฟอไหนกับมี
หันน่ะ
มีแต่วันเด็ด
แต่กูเก็บหันมาโล
เฮ็ดโคนนะโอ้โอ้โอ้
เออ ไปพอมันออก
มันมีบะ แต่ว่ากูไปเอ็มได้ปะที่กูไปนะ เอามึงลงก่อนอ่ะ ข้าวหลามสิเดี๋ยวเฮินห้าสิบบาท
สี่สิบบาทมึงเอาอ่ะ
หมอเดี๋ยวก่อนจิ้มหัวหน่อยกูจะไปปุ่นอยู่ จะไปทางเข่าหมอนี่เลย
เออเออ ไปเข้า
ดอกนะขอโทษเดี๋ยวก่อนอันมาห่อ นี่ก็หนำเนี่ย กำเปล่า ตรงนี้มันปะอุกเลยนะ